โอ้โหอุ๋งอิ๋งมาถึงแล้วอุ๋งอิ๋งมาถึงแล้ว
วายอย่าคืด อย่าคืด
พี่อาบน้ำแล้วแต่9 โมงเช้า
เออแล้ว
แม่เห็นไปย่าง
อาบไม่ได้ใหญ่
คุมไปสองมือ
เฮ้ยพ่อกานต์ชัยยังไม่มาพ่อกานต์ชัยยังไม่มา
อาบน้ำแต่9 โมงเช้า
แมน
เมื่อวานนี้
มื่อนี่
แมนบอขอบตาคือยังอยู่
สิพากันประหยัดน้ำโอ้ยแต่
เดี๋ยวถ้าเราอาบน้ำบ่อยผิวพรรณเรามันจะแห้ง
อ่า
ยังมานักข่าว
ที่ว่าสวยนี่ผู้ใด
มีชุดใหม่
รุ่นน่ะ
ชุดไข่
ชุดใหม่ชุดใหม่
อยู่ไหน
อยู่หน้างาน เขาเอาชุดมาให้ชุดใหม่
แข่งเนื้อสีไหน
สีขาวทอง
น้องนั่น
เซ็กซี่มาก แต่ว่าน่ารักนะแต่แบบว่า สีขาวทอง
อิงเหมือนกัน สวัสดีค่ะ มาคือนี่หนาอกหนาใจแท้
ว่ามีจังไหนฟองน้ำ4 นิ้วพูดนะ
ไหน
จะเป็นพันเก็บ
บ่เห็น
บ่เห็นนม
เห็นแต่สะดือเป็นบ่ลูก
เห็นแต่ฟองน้
พ่อการใช้ผ่านแล้วพ่อการใช้ผ่านแล้ว
บ่ผ่านดอกจักหน่อยกับมา
แล้วบ่หู
จักหน่อยกับมาช็อตเล่าแห่งหลายช็อตเด็ดเล่าหลายก็ยังเนี่ย
บ่แล้ววานพอนนนึงว่าพอนนตัวนี่มังหันบอกล่ะผู้น่ะน้องมาแล้วผู้น่ะเห็นบ่ว่าซั่น
เออบ่เสียกันเนาะ
ลาเลยว่าอีพ่ออย่ามาตัวล่ะคันนี้น้องมาอีพ่อสิมาอยู่นี่ตีล่ะว่าจังซี่น่ะแล้วเลยว่าอีหลีไปเบิ่งล่ะเลยแล่นมาเบิ่งแม่นอีหลี
เขาคือเห็นอยู่ถึงเวทีอยู่ว่าหั่น
ล่ะไปหาเอวบ่าวอยู่สหออยู่น่ะ
แอวเบาซอ
ไปกวนคนไว้แม่เพิ่นเลยเฮ็ดงานแล้วซ่าน่ะ
เอลจังไหนเอลจังไหนเอา
ฮะ
เอลจังไหนเอลผู้บ่าว
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปรอคนไว้แม่พ่อน่ะเพิ่นเลยเฮ็ดงานบ่แล้ว
บิดยืนบิ๊กคิงเลยสิวะ
มันปวดฉี่ เกตาก็ยังปวดฉี่ประมาณนี้ วันนี้มีชุดเสื้อผ้าพี่น้อง รอดู อีแม่มาหาเพิ่น
คุณแม่ถ่ายได้ยังถ่ายกับลูกหรือยัง
สวยๆคนที่เอาชุดสีม่วงมาให้หนู ไม่รู้มันอยู่ในถุงแก้วถุงไม่รู้แต่ ไม่เห็นนั่น มีไหมไม่รู้แต่รู้แต่ว่ามีเห็นแต่ชุดกับตุ้มหู
ที่เป็นแขนตุ๊กตานั่นบ่
งามอยู่เด้
ชุดเราสวยเด้อ
เซ็กซี่เหรอ
มันคล้ายๆชุด
มีบูธ
สีขาวทองชุดนั้นน่ะ จินนี่จาน่ะ คล้ายๆแต่ว่ามันชุดสีขาวทอง
ใส่ชุดนี้มันนี่เล่นบ่
ตื่นเต้นพี่น้อง
นี่คือเซอร์ไพรส์นะครับ
มื้อน้อยๆนี่ฟาดหมู่ปัวปัว
มือหน่อย
มาส่องเบิ่งนมเอื้อยนี่บ่เห็นดอกเพราะว่าเอื้อยบ่มี
ระวังนะพวกเราก็เหมือนกันนะ
ส่องได้ก็สอดใส่บือ
เหมือนกันนะ
อย่า
ตายกันได้ง่ายๆเลยนะอากาศร้อนเนี่ย
มื้อนี้ฮ้อนอีหลี
40นั่นน่ะ
สถานที่ดีมากเป็นสะอาดดีมาก
แต่ว่าบ่มีห่ม
พ่อ อยู่จังไหนที่เนี่ยพ่อ
ว้ายคุณเอาห้องน้ำคุณแล้วครับ คุณละคนกับกดอันกดเหรียญหากดหยอดเหรียญแล้วก็เข้าไปอยู่ข้างในห้องน้ำพุ่นปูสาดนอนแถวอยู่ข้างในพุ่น พอดีอยู่กับพ่อใหญ่กัน
ร้านกว้างเปลี่ยนเยี่ยมสะอาด
ร้านสะอาดมาก
เห็นว่าเจอกันตอนแรกอาบน้ำยังบ่
เออ
กีฬาเอื้อนใช่เหรอ
ซุมื้อ
ซุมือ
คันนี้เอื้อยนั่นคันมื้อใด บ่ได้ถามแสดงว่าบ่แม่นอุ๋งอิ๋ง
เป็นโลโก้เลยมันบอล
ลางมื้อเอื้อยก็บ่อาบเอื้อยก็ตั๋วไปว่าเอื้อยอาบแล้ว
โอ้โห แต่ความเป็นจริงนี่ก็คือไม่อาบจริงๆ
อาบพ่ออาบ
บอลูก
คนอะไรจะไม่อาบน้ำถ้าไม่ใช่หนู
พ่อว่าสั้นล่ะ
ถ้าไม่ใช่หนู
นี่แหม่มื้อนี้ก็สิลงไปอยู่บ่ได้เนาะน้ำห่มน้ำหยังเนาะ
บ่ได้แล้วมันปาน
ตื่นมาก็สิจักว่าอยู่ตรงไหนสิว่าอยู่ในท้องลาม
แตกนี้กันเบิดเรามื้อนี้ฮ้อนหลาย
ไปที่สุดแดด
เวลาครับเพื่อเขาไป หลายแตกไว้นิดนึง
ไปอยู่โลตัสบ่
ไปอยู่ ที่สอนเราเนี่ย
อุ้ยน้ำหลากก็อยู่ข้างๆนี่ดี ใกล้ๆโลเดียว
บ่ได้อยู่บ่ได้
พี่มาเดียว
ฮะ
<laughs> ตื่นหรือยัง
ตื่นแล้ว
วันนี้ทำไมผมสีนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
มันเฟดออกมา
ตอนแรกมันเป็นสีไหน
ตอนแรกมันจะเป็นสีเข้มๆหน่อยนิดนึง มันก็เลยเฟดออก
เจอหน้าป๋อมแปมต้องทักทายว่า อาบน้ำยัง
อาบน้ำยัง
คนสวยค่ะ
จะบัวอีกไหม
มันเป็นอันนี้ไปแล้วนะมันเป็นอันเป็นคำทักทายแบบอาบน้ำยังไหม
เป็นคำทักทายประจำตัว
อะไรนะ
เอาแม่เด้แม่เด้
เพลงอะไรนะของพี่เบิร์นอ่ะ
แม่ผู้ใหญ่
เพลงอะไรนะของพี่เบิร์นอ่ะอาบน้ำยังอาบน้ำยังนั่น
แล้วมากับแฟนเรา
อยู่คนละกลุ่ม
อยู่คนละกลุ่มบ่เพิ่นมาบ่มื้อนี้กลุ่มนั้น
เพิ่นน่าจะมาเพิ่นอยู่ส้นไปแล้วเพิ่นใหญ่ไปส้นไปแล้ว
เอาบ่
ถ้าโคราชไปแม่น
โคราชโคราช พ่อเราดูกับกลุ่มบ้านทางฟ้าใส
เอาแต่ว่ากลุ่มเดียวกันเราอยู่บ้านฮักฟ้าใส
เอาบ่เอาแล้วอีกบ้านทางอุ้งอิงมาแม่นบ่
บ้านฮักฟ้าใสบ้านฮักลิงน้อย
อ๋อ
ลิงน้อย เพราะว่าเป็นในรถตู้แล้วก็ไปรถตู้
อ๋อแล้วอยู่สู่บ้าน
นั่นนี่ก็สู่บ้าน
แล้วแต่มื้ออยากอยู่บ้านไหนก็สิอยู่บ้านนั่นล่ะ หนูก็อยู่ทุกบ้านเหมือนกัน
ต่างแดนกันไม่ได้มา
พ่อเจ็บประจันบานมาอีกแล้วเด้
ลูกก็น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยโอ้ยติดตามตลอดเลยค่ะ
อยู่จังหน่อยครับแต่ว่าตอนนี้ แดดหมดแล้วครับ
เป็นตาหักแต่อีหล่า โอเคค่ะขอบคุณค่ะเอ้ยเสียงก็ดี
ประมาณไป มื้อนี้เจ็ดประจันบานพ่อเจ็ดประจันบานกลับมาพี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว รอนะคะว่าแม่อึ่งจะเอาชุดมาตอนไหน แม่อึ่งมาแล้ว งามอยู่ค่ะคันถือกล้อง iPhone แล้วมันเป็นไปทั่ว แม่นอยู่บ่แม่
แม่น ไม่แสดงว่าใช้กล้องพี่ยี่ห้อด้วยนะ
โอ้ย
โนเกียมาให้เอา ใช้โนเกีย
เฮ้ยแสดงว่าบ่ขึ้นกล้อง แล้วเจอกันคลิปต่อไปกับพี่น้อง บ๊ายบาย